บทสาธยาย เรื่อง วุฏฐานสูตร ทักษะแห่งการออกจากฌาน จากความสงบสู่การใช้ปัญญา ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค สมาธิสังยุต ในย่อหน้าที่ 587 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาวุฏฐานสูตร เป็นพระสูตรที่ 3 ในสมาธิสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า วุฏฐานะนั้น มีความหมายว่า การออกจากสมาธิ การคลายออกจากฌาน หัวใจของพระสูตรนี้ คือการนำเสนอทักษะที่สำคัญยิ่งและละเอียดอ่อนที่สุดประการหนึ่ง คือไม่ใช่เพียงแค่การเข้าฌานหรือการตั้งอยู่ในฌานเท่านั้น แต่ความสามารถในการออกจากฌานอย่างชาญฉลาด ก็เป็นเครื่องวัดความเป็นเลิศของนักภาวนาเช่นเดียวกัน ณ พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยหลักการเดิมว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ได้ฌานมีสี่จำพวกนี้ จากนั้นพระองค์ได้ทรงจำแนกโดยเปลี่ยนทักษะประการที่สองมาเป็นการออกจากสมาธิว่า 1. ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการออกจากสมาธิ 2. ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการออกจากสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ 3. ผู้ได้ฌานที่ไม่ฉลาดทั้งในการตั้งจิตมั่น และไม่ฉลาดในการออกจากสมาธิ 4. ผู้ได้ฌานที่ฉลาดทั้งในการตั้งจิตมั่น และฉลาดในการออกจากสมาธิ พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความทักษะประการใหม่นี้ไว้อย่างลึกซึ้งว่า ความฉลาดในการออกจากสมาธิ หรือวุฏฐานะกุศล ไม่ใช่แค่การคลายออกจากฌานธรรมดา แต่หมายถึงความสามารถในการกำหนดเวลาและสภาวะในการออกจากฌานได้อย่างแม่นยำตามที่ตั้งใจไว้ ผู้ที่ไม่ฉลาดคือผู้ที่ไม่สามารถควบคุมการออกจากฌานได้ อาจจะถอนออกมาโดยไม่ตั้งใจ หรือติดอยู่ในฌานนานเกินไป พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ขาดเช่นเดิมว่า ในบรรดาผู้ได้ฌานทั้งสี่จำพวกนั้น ผู้ที่ฉลาดทั้งสองด้าน ย่อมเป็นผู้ที่เลิศประเสริฐที่สุด เป็นประธานสูงสุด และดีกว่าผู้ได้ฌานประเภทอื่นๆ และพระองค์ก็ได้ทรงยกอุปมาแห่งการกลั่นนมสดเช่นเดิมว่า เปรียบดังหัวเนยใสที่ถูกกลั่นมาจากนมสด ย่อมเป็นสิ่งที่ประณีตและเป็นเลิศที่สุดฉันใด ผู้ได้ฌานที่ฉลาดทั้งในการตั้งจิตมั่น และฉลาดในการออกจากสมาธิ ก็ย่อมเป็นผู้เลิศที่สุดฉันนั้นเหมือนกัน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. เป้าหมายของการออกจากฌานคือการยกจิตสู่วิปัสสนา นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด เหตุใดการออกจึงเป็นทักษะที่สำคัญ คำตอบก็คือ เพราะเราไม่ได้เข้าฌานเพื่อจะติดอยู่ในความสงบนั้นตลอดไป แต่เราเข้าฌานเพื่อพักจิต และลับปัญญาให้คมกล้า การเข้าฌานเปรียบเสมือนการนำมีดเข้าไปลับบนหินลับมีด การตั้งอยู่ในฌานคือกระบวนการลับจนมีดนั้นคมกริบ และการออกจากฌานคือการหยิบมีดที่คมกริบนั้นขึ้นมาใช้งานทันที งานที่ว่านั้นก็คือการเจริญวิปัสสนาปัญญา คือการนำจิตที่ทรงพลังและตั้งมั่นนั้น มายกขึ้นพิจารณาความจริงของขันธ์ห้า เพื่อตัดกิเลสให้ขาดสะบั้น ผู้ที่ไม่ฉลาดในการออก ก็เปรียบเสมือนคนที่ลับมีดจนคมแล้ว แต่กลับวางทิ้งไว้จนสนิมขึ้นไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ 2. ความชำนาญในการออก คือเครื่องหมายของความเป็นอิสระ การที่ผู้ปฏิบัติสามารถกำหนดเวลาเข้าออกฌานได้ตามใจปรารถนา คือเครื่องหมายของวสีภาวะ คือความเป็นใหญ่ หรือความเป็นอิสระเหนือจิตใจของตนเอง เขาไม่ได้ถูกสมาธิครอบงำ แต่เขาเป็นผู้ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือ เขาสามารถเปิดสวิตช์ความสงบเมื่อต้องการพัก และปิดสวิตช์ความสงบเพื่อกลับมาพิจารณาโลกด้วยปัญญาเมื่อต้องการทำงาน ความเป็นอิสระเช่นนี้ คือคุณสมบัติที่สำคัญยิ่งของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ทรงเป็นนายเหนือจิตใจไม่ได้ตกเป็นทาสของอารมณ์ใด ๆ อีกต่อไป 3. การออกคือสะพานเชื่อมที่สำคัญ ระหว่างสมถะและวิปัสสนา ช่วงเวลาที่ออกจากฌานใหม่ ๆ นั้น เป็นนาทีทองของนักวิปัสสนา เพราะในขณะนั้น จิตจะอยู่ในสภาวะที่ประณีต ตั้งมั่นผ่องใส และทรงพลังอย่างยิ่งยวด นิวรณ์ทั้งหลายยังไม่ทันจะก่อตัวขึ้นมา ผู้ที่ฉลาดในการออก คือผู้ที่สามารถฉวยเอาโอกาสทองนี้ แล้วน้อมจิตที่ทรงพลังนั้น ไปสู่การพิจารณาไตรลักษณ์ได้ทันที เขาจะไม่ปล่อยให้จิตแวบไปคิดเรื่องอื่น แต่จะใช้กำลังของสมาธิที่ยังสดใหม่นั้น เป็นพลังขับเคลื่อนให้ปัญญาแทงตลอดเข้าไปในสภาวะธรรมได้อย่างลึกซึ้ง การออกอย่างชาญฉลาด จึงเปรียบเสมือนการสร้างสะพานที่มั่นคง เพื่อข้ามจากฝั่งแห่งความสงบของสมถะ ไปสู่ฝั่งแห่งความรู้แจ้งของวิปัสสนาได้อย่างราบรื่น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร